Hi Stock Insight ปวดความรู้สำหรับของวันนี้เราจะ Stock Insight กับหุ้น Alibaba ค่ะ ช่วงนี้ที่ขึ้นแรงมาก แล้วโดยสำหรับของทั่วโลกก็ต้องรู้จักหุ้นตัวนี้แน่ๆ แม้ว่าเขาจะเป็นหุ้นที่มาจากเมืองจีนนะคะ แล้วถ้าสำหรับของวันนี้ที่เราจะใช้ความรู้ไหนจะเจาะลึกเข้าไปสำหรับของ Alibaba ล่ะ จะมาถึงของซีซั่น Price and Volume นะคะ แล้วสำหรับของซีซั่นนี้คือซีซั่นที่ สาม แล้วนะคะ แล้วก็มาถึงหัวข้อ โอ บี วี ใช้แบบนี้จาก ห้าแสนสู่ ห้า ล้านได้ Alibaba ก็เหมือนกันใช้วิธี โอ บี วี แล้วด้วยเทคนิคที่ชมพู่เจาะลึกเข้าไปดูจากของอดีตเลยนะคะ แล้วจะเหมาะคนตัวนี้มาก จาก ห้า แสนกลายเป็น ห้า ล้านคือ so easy นะ โอเค แล้วสำหรับของอ่ะคลิปที่แล้วนะคะจากตั้งแต่ อี พี ที่ หนึ่ง หรือมาถึง อี พี ที่ หก ละ แล้วสามารถดูย้อนหลังได้ แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องเราก็สามารถกดติดตามช่อง เพื่อที่จะมาติดตาม อี พี ที่ เจ็ดถึงสิบ กับ อี พี ในอนาคตอีกด้วยซ้ำนะคะ แล้วใครที่กดติดตามแล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วสำหรับของวันนี้นะคะ แล้วเอาไลค์ก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนเช่นกันหนึ่งก็คือเรามาคุยกันว่าหุ้น Alibaba เป็นหุ้นที่มีมูลค่าไหม ลง value investing ลงทุนหุ้นที่มีมูลค่าในตลาดที่มีมูลค่า เลยนี่คือเป็นสโลแกนช่องของเรา เขามีมูลค่าไหมเราต้องมาคุยกันสองก็คือที่ชมพู่ถนัดที่สุดหลักก็คือการอ่านกราฟ เรารู้นะคะว่าการวิเคราะห์การลงทุนนะคะ จะมี สอง วิชาหลักๆเลย ส่วนที่หนึ่งคือดู value ใหม่สองก็คือกราฟไง ถูกไหมนี่สำหรับของช่องนี้นะคะพยายามอยากจะให้เรานะคะ คือวิเคราะห์ทางพื้นฐานกับสำหรับของกราฟนะคะ แต่ที่ชมพู่ถนัดที่สุดคือกราฟทำไมถึงจะชมพู่ถึงจะเจาะลึกกราฟ เพราะว่ากราฟสะท้อนทุกสิ่งทุกอย่าง โอเค ไม่พูดเยอะเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ ส่วนที่หนึ่งหุ้น Alibaba เป็นหุ้นที่มีมูลค่าไหมสำหรับของตรงนี้นะคะ เราดูจากของรูปแรกก่อนเลยค่ะ โดยที่เรามาวิเคราะห์หุ้นมีทั้ง Alibaba เทียบกับหุ้นหลาย ๆ ตัวนะคะ ที่หุ้นทุกตัวที่ชมพู่โชว์อยู่ พี่ๆทุกคนคือรู้จักแน่นอน แต่ถ้าเรามาดู Market Cap นะคะ เราจะเห็นนะคะว่าถ้า Market Cap ถ้าเทียบกับ Meta Amazon Market Cap ไม่ได้สูงที่สุดเลย เพราะว่าสำหรับ Meta กับ Amazon Market Cap คือเป็นทีละถูกไหมคะ เป็นทีละ แต่สำหรับของ Alibaba นะคะ จะเป็น billion นะคะ จะเป็น billion แต่ Alibaba เทียบกับ เจ ดี ดอท คอม นะ โอ้โห นี่ก็ยังเป็นสองเลเวลเลย อันนึงคือ สองร้อยสี่สิบสี่ billion แต่ เจ ดี ดอท คอม แค่ ห้าสิบห้า billion แม้ว่าที่อยู่เมืองจีนนะ จริงๆน้องชมพู่ซื้อของผ่าน เจ ดี ดอท คอม มากกว่า Alibaba แล้วนะ เพราะว่า เจ ดี ดอท คอม คืออะไรที่เน้นคุณภาพจะอยู่ตรงนั้น ชมพู่ยอมซื้อแพงกว่าแต่ได้บริการที่ดีกว่า แต่ถ้าตอนนี้เรามาดู Market Cap นะแตกต่างกันเลยเนาะ โอเค แล้วสองก็คือที่ชมพู่อยากจะไฮไลท์ให้ก็คือพนักงาน ถ้าลองเปรียบเทียบดูพนักงานเพื่อที่จะรู้ว่าอืม สำหรับของประสิทธิภาพของแต่ละบริษัทเป็นยังไงบ้าง ใช้คนน้อยได้เงินเยอะหรือเปล่าที่สำหรับของตรงนี้สามก็คืออยากจะเปิดให้ดูว่าสำหรับของช่องนี้นะคะ ก็จะเป็นนักวิเคราะห์ที่วิเคราะห์สำหรับของหุ้นตัวนี้นะคะวิเคราะห์หุ้นตัวนี้ทั้งหมดมีใครบ้างที่วิเคราะห์เราจะได้รู้ว่าอ๋อเราตามกระแสหรือเปล่าใช่ไหมโอเค แล้วสำหรับของส่วนที่สองนะคะก็จะเป็น price return เลยนะคะ ที่อยากจะให้ดู วาย ที ดี ที่ของตรงนี้นะคะ ก็คือของตรงนี้กำไรเป็นยังไงบ้างเยอะสุดยังเป็นเมด้านะเป็นเมด้าที่เป็นสีฟ้านะคะที่เป็นสีฟ้า แต่สำหรับของ Alibaba นะน้อยมากไหมไม่น้อยมากก็ได้ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Alibaba กับ เจ ดี ดอท คอม ถ้าเป็นราคาส่วนต่างนะก็เท่าเท่ากันนะราคาส่วนต่างก็เท่าเท่ากัน สามารถที่จะทำกำไรได้เลยนะคะคุณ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 ตัวนี้ที่เรา Stock Insight แล้วสำหรับของ Stock Insight Alibaba จะเป็นเส้นสีม่วงสีส้มนะคะ เราจะเห็นกับสีสีนี้นะคะ สีเขียวนี้ก็จะใกล้เคียงกันมาก price return return ไม่ได้แย่เลยนะคะตั้ง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เยอะอยู่เหมือนกันเนาะโอเค แล้วเรามาดูสำหรับของ Alibaba ที่เป็น stock price ถ้าหนึ่ง วาย ที ดี นะคะเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เท่าไหร่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าสำหรับของเราเปลี่ยนไปถ้าอ่าเป็น ห้า ปีล่ะ แต่ถ้า ห้า ปีคือ สามสิบ ติดลบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะโอ้ยดูเหมือนไม่น่าลงทุน แต่ชมพู่จะบอกนะ ถ้าใครที่จะวิเคราะห์กราฟได้ นอกจากสามารถที่จะได้ปันผลหุ้นตัวนี้ได้ เราสามารถที่จะได้ราคาที่มากกว่า วาย ที ดี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะ โอเค วิธีคือยังไง อย่าลืมดูถึงตอนท้ายนะ ดูถึงตอนท้าย แล้วถ้า สิบ ปีละ แต่ถ้าระยะเวลามากขึ้นเนาะ ก็สิบปีย้อนหลังก็สามารถที่จะได้บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเรา สิบ ปีย้อนหลังถ้าเราถืออย่างนี้ทีเดียวเลย เราได้แค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์หรอโอ้เลยถือในระยะยาวอะไรก็ไม่ทำนะ อะไรก็ไม่ทำเราออกแรงน้อยอ่าเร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 าอ่านพื้นฐานอย่างเดียวเราก็ได้เน้นปันผล แล้วถ้าเราอ่านกราฟด้วยเราก็สามารถได้ราคาส่วนต่าง แต่ถ้าเราถือยาวอย่างเดียวเลยนะคะ เราไม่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 มีการซื้อขายเลย เราก็อาจจะได้น้อยลง แต่ สิบ ปีได้แค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์สำหรับของ Alibaba นี่คือไม่ work ถ้าถืออย่างเดียว ถ้าสามารถที่จะได้กำไรที่มากกว่านี้ เดี๋ยวต้องดูกราฟแล้วจะเห็นได้ชัดมากนะคะ ต้องมากกว่านี้แน่นอนนะคะ มากกว่านี้แน่นอน ใช้เวลาที่น้อยกว่าด้วย โอเค แล้วเรามาเจาะลึกต่อไปว่าสำหรับของ Alibaba Alibaba จริงเราเป็นหุ้นฮ่องกงถูกไหมคะ แล้วอันนี้คือชื่อ ซี อี โอ นะคะ ชื่อ ซี อี โอ ของเขา แล้วก็อันนี้คือเป็นพนักงาน เพราะว่าชมพู่มาจากเป็นสองเว็บไซต์ เว็บไซต์ที่มาจากเมืองจีนกับเว็บไซต์ที่มาจากสำหรับของ ของต่างประเทศเลยพนักงานอาจจะมีแตกต่างกันนิดหนึ่งนะคะมีแตกต่างกันนิดหนึ่งแล้วเขาเป็น ดี อาร์ อยู่ในอยู่ในตลาดอเมริกานะคะอยู่ในตลาดอเมริกา แล้วสำหรับของ Alibaba คนที่ถืออยู่นะคะ ก็จะเป็น SoftBank นะคะ The Vanguard แล้วก็เจอ BlackRock แล้วก็มายุนนะคะยุนมานะคะเขาก็ถือค่อนข้างเยอะนะคะ เราผ่านเลย แล้วเรามาดูสำหรับของผู้ถือหุ้นสำคัญนะคะ คือมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ เราจะเห็นแล้วโอ้โหผู้ถือหุ้นสำคัญนะคะที่ที่แท่งแดงแท่งแดงส่วนใหญ่จะสูงกว่าแท่งเขียวด้วยซ้ำนะเลยผู้ถือหุ้นสำคัญเน้นขายมากกว่าเนาะแล้วสำหรับของไตรมาสล่าสุดก็เหมือนกันเอ๊ะชมพู่ของตรงนี้ดูดูจากตรงนี้ดูเหมือนไม่สวยผู้ถือหุ้นสำคัญส่วนเนี่ยเขาขายทำไมผู้ถือหุ้นสำคัญเขาไม่ซื้อแต่กราฟนะถ้าดูจากกราฟเราสามารถได้ส่วนต่างได้แล้วเราก็ไม่ใช่เป็นผู้ถือหุ้นที่ถือในระยะยาวนะแต่ดูจากของตรงนี้กราฟข้อมูลดูจากตรงนี้มันไม่ดีนะคะแต่ว่าเราไม่มีโอกาสทำกำไรจริงไหมอืมไม่จริงนะไม่จริงเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วอันนี้จะเป็น business หลักๆของ Alibaba นะคะมีค่อนข้างเยอะนี่เราดู Alibaba ไม่ใช่แค่ขายของออนไลน์นะมีหลายอันเลยนะคะมีหลายอันเลยแต่ว่าที่เยอะที่สุดก็จะเป็นเถาบอกับ Tmall Group นะคะที่มีสัดส่วนอยู่ที่ สี่สิบหก จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ คือ business ของเขาค่อนข้างหลากหลายนะคะ แต่หลักๆก็ยังอยู่ที่เถาเป่าที่เรารู้จักกันเยอะเนาะโอเค แล้วปันผลเป็นยังไงบ้างล่ะสำหรับของตั้งแต่ที่อยู่ใน NASDAQ นะคะก็มีปันผล สาม ครั้ง แล้วเรามาดูสำหรับของ พี อี ของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวชมพู่ยังมีสำหรับของเรื่องปันผลให้ดูอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมีกราฟเดี๋ยวยังไม่ถึง แล้วชมพู่อยากจะให้ดูนิดนึงก็คือว่าสำหรับของ พี อี ก่อนแล้วกัน อันนี้คือเป็น หนึ่ง ปีย้อนหลัง แล้วเราจะเห็นนะคะว่า พี อี จะต่ำกว่าของ sector เพราะอันนี้ก็คือเป็นเส้นสีฟ้า แล้วแล้วถ้ากรอบสีฟ้านี้หมายถึงเป็น fair range ใครที่ติดตามก็จะเห็นนะคะ แต่ล่าสุดนะมันจะอยู่เหนือ fair range ด้วยนะคะ อยู่เหนือ fair range ด้วยนะ ก็คืออยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด แต่อันนี้คือเป็น ห้า ปีย้อนหลังเพื่อที่จะรู้ว่าส่วนใหญ่สามารถที่จะ อยู่ใน fair range ไหมส่วนใหญ่ก็สามารถที่จะอยู่ใน fair range แต่ว่าช่วงปีปีปี สองพันยี่สิบสอง มาถึงปี สองพันยี่สิบสาม ประมาณแถวๆนี้นะคะจะเกิน fair range ที่ค่อนข้างเยอะเนาะ fair range ค่อนข้างเยอะโอเคแล้วตอนนี้ พี อี อยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็สำหรับของนักวิเคราะห์ที่วิเคราะห์อยู่นะทั้งหมดมี สิบหก ท่านเราจะให้สัญญาณอยู่ที่ strong buy นะคะ แล้วก็อยู่ที่สัดส่วนไป สิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าสำหรับของ target price คนที่ มีมีนักวิเคราะห์ก็ สิบหก ท่านเหมือนกันนะคะที่ไทยกัน แล้วที่ให้ราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะคะ โอเค แล้ว fair range อยู่ตรงนี้เราเรามาข้อมูลที่สำคัญแล้วก็ไฮไลท์ไว้ให้นะคะแต่อันนี้คือเป็น พี อี แล้วก็นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ให้ซื้อนะคะ แต่กราฟนะให้เราซื้อก่อนด้วยซ้ำนะเออน่าน่าซื้อเดี๋ยวเรามาดูกราฟชมพู่ชอบดูกราฟมากๆแต่อันนี้เรามาดูมีมีเรื่องรายรับ รายรับกับกำไรนะก็มีมีมีส่วนที่ มีปัญหานะมีปัญหาเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วถ้าเรามาดู total revenue ที่เป็นของรายปีนะคะที่เป็นของรายปี แล้วปีปีล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ จะอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด billion เยอะนะ แล้วถ้าเราเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เราจะเห็น ห้าร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยหกสิบแปด กับ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด billion นี่คือเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะเพิ่มขึ้นทุกปีเรามาถึงล่าสุดนี่คือเยอะที่สุดเลย แต่ว่ากำไรเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวกำไรเป็นสิ่งสำคัญเลยโอเคแล้วเรามาดูสำหรับของปีล่าสุดแล้วแต่ละไตรมาสล่ะเพราะว่าก็ต้องจัดเป็นกลายเป็นปีใหม่อีกอีกทีหนึ่งเลยเรามาดูที่ไตรมาสก่อน total revenue นะคะถ้า total revenue ที่ของตรงนี้เราเราเพื่อที่จะดูแต่ละไตรมาสลองดูว่าเขาจะมี season ของเขาไหมว่าเอ๊ะสมมติไตรมาสแรกไตรมาสสี่เราจะขึ้นเยอะแล้วก็ไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามไม่ขึ้นไหมเอ่อถ้าเราลองดูของตรงนี้นะคะแต่ละไตรมาสเราจะเห็นใกล้เคียงกันนะคะค่อนข้างใกล้เคียงกันเพราะอย่างบางทีอ่ะอย่างเดือนสิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่คือเป็นวันขายของไงใช่ไหมแต่หลังๆนี่คือมีขายของทุกเดือนแล้วใช่ไหมมีขายของทุกเดือนเนาะเลยเลยสำหรับของ revenue นะคะแต่ละไตรมาสก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกันจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม billion นะคะเฉลี่ยกันนะคะโอเคก็คือแต่ละไตรมาสค่อยๆสะสมมาขอให้ไม่มีอะไรที่มากเกินไปเกินไปก็ไม่มีปัญหาแล้วเขา รายรับของเขาแนวโน้มขาขึ้นแต่ละไตรมาสก็ มั่นคงดีขนาดนี้ถ้าเรามาถึงสุดท้ายเขาทางกำไรได้ไหมสำหรับของ กำไรของเขานะคะกำไรของเขาจะเหลือ เจ็ดสิบเอ็ด billion นะเหลือ เจ็ดสิบเอ็ด billion แล้ว ตู้ของตรงนี้คือ เจ็ดสิบเอ็ด billion ถือว่าเยอะไหมถ้าเราเทียบกับข้อมูลที่เราดูนะคะก็คือสำหรับของแต่ละปีที่ของตรงนี้นะคะตอนแรกๆอ่ะรายได้น้อยกว่าถูกไหมคะแต่ว่าเรามาดูปี สองสิบกับ ยี่สิบเอ็ด นี่คือกำไรเยอะกว่าแต่กลายเป็นอ่าสามปีอ่าสองสอง สองสาม สองสี่นี่กลายเป็นกำไรน้อยลงแต่ช่วงนี้ก็เริ่มมากขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วนะคะเริ่มมากขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วที่สำหรับสำหรับของตรงนี้เลย นี่ก็กำไรไม่ได้เยอะมากเลยหมายถึงว่าต้องมีบางจุดที่เขาลงทุนไปค่อนข้างเยอะถูกไหมคะลงทุนไปค่อนข้างเยอะกำไรน้อยลงนะคะก็อาจจะเป็นทำให้ที่นักลงทุนกังวลก็เป็นไปได้แต่เรากังวลเขารายได้น้อยเราหมายถึงเขาไม่ดีหรือเปล่าแล้วสำหรับของตลาดล่ะเขายอมรับไหมอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะแล้วสำหรับของกำไรที่เป็นของไตรมาสเรามาดูนิดนึงก็จะกลายเป็น billion แล้วถ้าเป็นสำหรับของ billion ที่ของตรงนี้เราจะมาดู คิว สี่ นี่คือน้อยมากๆเลยนะคะเพราะจะแค่เป็นหลักร้อยนะคะเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักหมื่น million เลยอันนี้กำไรของเขานะก็จะแปลกๆนิดหนึ่งสำหรับของไดมาเอ้ยอันนี้ชมพูลืมแก้นะคะลืมแก้ไม่เป็นไรเราดูที่จุดนี้นะคะล่าสุด คิว หนึ่ง ปี สองห้านะคะจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันยี่สิบสอง million นะคะโอเคแล้วรีสรุปได้เลยว่ารายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเอ๊ะแต่ว่า ยังมีขาดทุนไงถูกไหมไม่น่าลงทุนหรือเปล่าถูกไหมคะอ่ะไม่น่าลงทุนหรือเปล่าจริงๆแล้วถือว่าขาดทุนไหมก็จะมีบางเดือนที่ถ้าเทียบเทียบแล้วมีลดลงไม่ถือว่าขาดทุนแล้วกันก็คืออ่ะรายกำไรลดลงอย่างเยอะอ่ะนะคะอืมเลยเลยนี่คือเป็นเป็นปัญหาแล้วไม่น่าลงทุนไหมจริงๆแล้วถ้าถ้าอย่างชมพู่นะว่าถ้าดูจากกราฟเราสามารถดูได้ถ้าใครที่เพราะพื้นฐานของตรงนี้อาจจะกังวลแต่ชมพู่บอกว่าเราก็มี ทางเลือกของเราได้นะเราเป็นนักลงทุนเราสามารถลงมือ action ได้อย่างไงมีจังหวะที่ดีไหมแล้วจังหวะที่ กำไรที่ลดลงเราสามารถที่จะ ไม่ซื้อไหมหรือว่าที่ ตลาดหุ้นลงเพราะกำไรลดลงจริงหรือเปล่าแล้วตอนนี้กำไรลดลงเป็นแบบนี้แล้วทุกคนมีความหวังกับหุ้นตัวนี้กลับมาหรือยังเรามาดูที่กราฟนะคะเรามาดูที่กราฟเหมือนกันเลยชมพู่อยากจะให้เปรียบเทียบนะคะนี่คือข้างบนจะเป็นสำหรับของ NASDAQ เลยนี่คือข้างล่างจะเป็นสำหรับของ Alibaba เลยนะคะแรงรอดจะเป็นทางเลือกของเราเพราะอะไรเพราะว่าเวลานี้นะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่ Alibaba ย่อลงย่อลงมาค่อนข้างนานเลยนะเพราะว่านี่คือเป็น monthly chart monthly chart นี่นี่คือนานเลยแหละนะคะย่อลงมานานขนาดนี้เอาเงินของเราถ้าจมอยู่ในนี้นะคะทำไมเราไม่ไปเล่นตัวอื่นแล้วระยะเวลาที่นี่ยังทำขึ้นได้เลยแล้วถ้าระยะเวลาเดียวกันเลยจริงๆเราสามารถของ NASDAQ ยังไม่ลงไปไหนเลยถูกปะยังไม่ลงไปไหนเลยเลยเราเราได้ค่าเฉลี่ยนะยังดีกว่าเลยถึงเวลาที่ ไม่ถือต้องไม่ถือนะคะถึงเวลาที่ไม่ถือต้องไม่ถือแต่ตอนนี้ล่าสุดนะถ้าใครมาดูกราฟแล้วนะเวลาที่เขาย่อลงมานานขนาดนี้อาจจะเป็นโอกาสของเราแล้วนะคะแล้วเรามาดูนะคะนี่คือจุดสูงสุดตอนนั้นสามร้อยสิบหกอ่ะเราย่อลงมาถึงห้าสิบเจ็ดอ่ะย่อลงมาถึงห้าสิบเจ็ดอ่ะเลยย่อลงมานี่คือสัดส่วนเยอะมากเลยนะคะแล้วถ้าทางเลือกที่ดีที่สุดรอบนี้เราไม่เร่งเราไม่ถือนี่คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเราเร่งช่วงเวลาที่ขาขึ้นตอนขาลงเราไม่เอานะคะแล้วเราจะจัดจังหวะได้ยังไงล่ะก็ต้องมาจากสำหรับที่ชมพู่ใช้นะคะถ้าเราใช้ monthly chart เราใช้เลขหนึ่งเป็นจุดซื้อแล้วมาถึงเลขเก้านี่ถือได้เก้าเดือนนะคะและรอบแบบนี้ดีไหมดีแล้วรอบล่าสุดนี้นะนี่คือราคาลงมาแล้วจุดต่างของตรงนี้ยกสูงขึ้นแล้วมีเลขหนึ่งด้วยรีสามเดือนก่อนหน้านี้นะสำหรับของ pattern สี่เก้าแรกหนึ่งก็บอกสัญญาณให้เราซื้อแล้วเลย Alibaba ช่วงนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งตึงได้ไหมไม่ใช่จริงๆแล้วมีจุดตึงเริ่มตั้งแต่สามเดือนก่อนที่บอกมาล่วงหน้าแล้วนะคะโอเคเลย Alibaba เร่งรอบเป็นทางเลือกรอบของตรงนี้ตาม pattern สี่เก้าของ monthly chart เลยใครที่ถือได้เก้าเดือนนะคะทางนั้นก็ตามเก้าเดือนได้ง่ายๆเลยนะคะจะได้ไม่ต้องถือตั้งตั้งแต่สามร้อย สิบหก แล้วก็ลงมาถึง ห้าสิบสี่ ตรงนี้นะคะโอเคแล้วสำหรับสำหรับของแต่ละรอบถ้าเรามีกราฟที่มากขึ้นอย่างเช่นจุดนี้นะคะแรกหนึ่งที่มีสัญญาณซื้อคือเดือนสองปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนั้นเลยนะคะแล้วเราสามารถ confirm ด้วยกับ โอ บี วี สำหรับของช่องสองตรงนี้จุดซื้อด้วยที่มี confirm จุด confirm นะคะที่สำหรับของ โอ บี วี เส้นสามารถตัดขึ้นได้เลย monthly chart นะคะเราเลือกเลขหนึ่งบวก โอ บี วี ถ้างั้นสำหรับเราเร่งรอบที่เป็นแบบนี้เราก็สามารถที่จะซื้อได้เยอะถือได้นานขึ้นเลขเก้ามาเราก็ได้มาเก้าเดือนละเราก็ไปพักผ่อนเราไปเที่ยวยุโรปได้ละถูกไหมแต่เวลาผ่านไปที่ของตรงนี้จังหวะนอกจากที่ pattern สี่เก้าแล้วถ้า pattern สี่ก็ไม่มาอย่างเช่นที่สำหรับของจุดๆนี้นี่คือเดือนเก้าปี สองพันสิบเก้า นะคะแล้วเราสามารถดูจากของ โอ บี วี ได้เช่นกันนะคะ โอ บี วี ที่จากเส้นสีแดงหลุดลงมาข้างล่างตัดขึ้นเส้นสีเหลืองของตรงนี้นี่คือเป็นจุดซื้ออาจจะเราซื้อไม่เยอะเท่ารอบที่แล้วแต่รอบนี้ก็เป็นจุดซื้อได้เลยถ้าเรามี โอ บี วี เข้ามาช่วยเราก็สามารถที่จะเล่นได้ของรอบนี้ได้เช่นกันนะคะเลยสำหรับของ Alibaba Monthly Chart ด้วยที่ โอ บี วี ก็สามารถที่จะเล่นรอบได้และสำหรับของรอบล่าสุดล่ะแล้วเป็นรอบที่เราสามารถซื้อได้เยอะไหมหรือว่าต้องซื้อน้อยเราลองมาดูนะคะนี่คือที่มีสัญญาณซื้อเริ่มตั้งแต่เดือนเจ็ดปี สองพันยี่สิบสี่ละแรกหนึ่งที่มาด้วยสำหรับของ โอ บี วี เป็นยังไงบ้าง โอ บี วี ตักขึ้นมาตั้งนานแล้วถูกไหมคะแล้วโดยที่ โอ บี วี เส้นสีแดงอยู่เหนือเส้นสีเหลืองด้วยเลย Alibaba Monthly Chart หนึ่งบวกของเลขหนึ่งที่มีเป็นจังหวะซื้อบวก โอ บี วี ที่คนยืนยันเลยรอบล่าสุดนี้คือเราทำกำไรได้ง่ายๆเลยแล้วโดยถือมาสามเดือนสามเดือนนี้เปอร์เซ็นต์ไม่น้อยนะคะเปอร์เซ็นต์ไม่น้อยนะ โอเค ถ้าใครที่ถือเป็น เก้า เดือนถือเป็น monthly ไม่ได้นะคะ จังหวะของ weekly chart pattern สี่เก้าบวก โอ บี วี ก็น่าใช้มากๆนะคะ เราถือ เก้า week นะคะ เก้า week แล้วทำไมถึงจะถือ เก้า week ด้วยจริงๆแล้ว weekly chart ที่ย่อลงกับพับตัว ย่อลงกับย่อลงก็ค่อนข้างเยอะ เลยถ้าใครที่ไม่อยากจะผันผวนของตรงนี้ อยากจะเล่นเป็น weekly chart ค่ายังมากขึ้นสะสมกำไรก็มากขึ้นนะ โอเค แล้วสำหรับของตรงนี้อันนี้แล้วแต่แต่ละคนนิสัยไม่เหมือนกันเนาะ แล้วนี่คือวันที่อ่าสิบเอ็ด เดือน หนึ่ง ปี สองพันสิบเก้า แรกหนึ่งที่มีสัญญาณซื้อด้วย แต่ว่า โอ บี วี ของตรงนี้ยังไม่ support เพราะเส้นเหลืองอยู่เหนือเส้นสีแดงเลยเราอาจจะแปะไม้ซื้อก็ได้ รอเส้น โอ บี วี ตัดขึ้นค่อยซื้ออีกไม้หนึ่งถูกไหมคะเลยถ้า Alibaba ที่เป็น weekly chart แรกหนึ่งบวก โอ บี วี สามารถช่วยเราแปะไม้ซื้อมาพร้อมกันซื้อไม้เดียว ถ้ามาไม่พร้อมกันเราแปะไม้ซื้อ สัญญาณหนึ่งซื้อไม้หนึ่งสัญญาณที่สองซื้อไม้ที่สองแล้วเจอเลขเก้านี่ย่อลงแล้วพักตัวของตรงนี้ แล้วเวลาผ่านไปที่เป็น sideway นานขนาดนี้แล้วที่มีเลขหนึ่งนะคะคือเป็นวันที่ สิบห้า เดือน สิบ ปี สองพันสิบเก้า นะคะปี สองพันสิบเก้า แล้วโดยตอนนั้นเรา confirm ว่าราคาสูงขึ้นเราก็จะกลัวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนี่คือเป็นจุดที่ปลอดภัยเพราะว่า โอ บี วี เส้นสีแดงอยู่เหนือเส้นสีเหลืองที่เป็นแบบนี้เลย pattern สีเก้าแรกหนึ่งยืนยันด้วย โอ บี วี ถึงจุดซื้อเรามีจุดยืนยันเราก็ไม่กลัวเลยเราซื้ออีกหนึ่งเก้า week เป็นยังไงบ้างดีนะแล้วแต่ว่าเก้า week ของตรงนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงเรามันก็ย่อลงเราไม่ต้องได้จุดสูงสุดหรอกแต่รอบนี้เราได้เป็นส่วนใหญ่แล้วถูกไหมคะโอเคแล้วสำหรับของถัดมาแล้วเขาย่อลงมาเต้งกลับมาเต้งกลับมาจุดไหนนะคะจุดนี้แรกหนึ่งที่มีสัญญาณซื้อคือวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบ นะคะปี สองพันยี่สิบ นิสัยของหุ้นแต่ละตัวเขาก็จะมาตามของเขา แล้วโดยสำหรับของตรงนี้อาจจะ โอ บี วี นะเส้นสีแดงของช่วงเวลานี้นะคะก็จะอยู่ได้เส้นสีเหลืองเลยเราใช้ด้วย วิธีอะไรแปะไม้ซื้อเส้นเหลืองอยู่อยู่ได้ข้างล่างแล้วเราค่อยแปะไม้ซื้อในรอบล่าสุดที่สำหรับของตรงนี้อาจจะรอบนี้ได้เลขเก้าแล้วเขาก็ขึ้นไปอีกเยอะแต่แม้ว่ายังไงหรอกเราขายแถวนี้เราไม่ต้องขายจุดสูงสุดราคาตกกลับมาที่เยอะขนาดนี้ถูกไหมคะเรื่องจริงๆแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกเราได้หลายหลายรอบที่มา confirm กันนะคะแต่ถ้าเราอยากจะถือให้นานขึ้นใครที่นับถึงเลขเก้าแล้วสามารถที่จะนับเลขต่อไปได้อันนี้นะนับเลขต่อไปยังไงมีอยู่ใน membership นะคะมีอยู่ใน membership ใครที่ยังไม่ได้เป็น membership ในช่องก็สามารถสมัคร membership ในช่องโดยวิธีง่ายๆก็คือเข้า YouTube ผ่าน พี ซี นะคะพิมพ์หา Profit Pioneer เรามีปุ่มสมัครให้เห็นได้ง่ายๆเลยนะคะแต่ก็คืออยากจะสรุป Alibaba Weekly Chart ใครที่ไม่อยากจะเล่น Monthly Chart Weekly Chart เราขยันมากขึ้นเราก็จะได้หลายรอบมากขึ้นนะคะเราได้จุดต่ำที่มากขึ้นเนาะโอเคแล้วมาถึงของ Weekly ล่าสุดเลยนะคะแล้วเขาจะให้สัญญาณซื้อเมื่อไหร่คือวันที่สิบสองเดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบสี่นะคะที่เป็นแรกหนึ่งโดยราคานะคะสำหรับของจุดต่ำจุดต่ำนี้มันไม่ได้ทำ new low แล้วนะคะล่าสุดนี้ก็ไม่ได้ทำ new low ที่มีสัญญาณซื้อแล้วเรามาดูสำหรับ โอ บี วี จุดนี้ยังไม่ได้อยู่เหนือเส้นเหลืองเลยเราสามารถด้วยซื้อไม้แรกก่อนเดี๋ยวทะลุเส้นเหลืองของตรงนี้ซื้อไม้ที่สองเลยสำหรับของรอบล่าสุด Weekly Chart แลกหนึ่งบวก โอ บี วี สามารถที่จะหาจุดซื้อที่แม่นยำและสามารถใช้วิธีแปะไม้ซื้อได้เลยทำกำไรง่ายง่ายเลยนะคะแล้วเลขเก้ามาแล้วเลขเก้าผ่านไปแล้วจริงๆแล้วของตรงนี้มันก็ไปต่ออ่ะมันไปต่ออ่ะเลยจริงๆแล้วสำหรับของจุดนี้คือนับเลขต่อไปยังไงถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวชมพู่เจออยู่ในคลิป membership ดีกว่านะแต่ใครที่ไม่ได้รอแรกหนึ่งถ้าถ้าเราไม่มีวิธีเราก็ได้รอบแรกก่อนก็ได้เราหุ้นหนึ่งตัวขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าเราต้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเรียกว่าเก่งถ้าเราตั้งเป้าไว้เฉลี่ยต่อเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เราถึงเป้าเราก็คือเก่งแล้วนะคะโอเคแล้วเราวิธีที่ทางกำไรเป็นวิธีที่สำคัญเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราต้องได้หุ้นที่ขึ้นเยอะที่สุดเราก็ได้เปอร์เซ็นต์ตั้งแต่จุดต่ำสุดจุดสูงสุดเราไม่ได้ตั้งเป้าไว้เป็นแบบนั้นเนาะโอเคแล้วเรามาสรุปหน่อยนะคะว่าสำหรับของ Alibaba ว่าเร่งล่อจะเป็นทางเลือกของเราเพราะว่าย่อลงมาค่อนข้างนานเหมือนหุ้นหุ้นอ่าคลิปที่แล้วที่เราบอก ซี เอส ซี โอ ก็เหมือนกันเร่งรอดจะเป็นทางเลือกเพราะว่าสิบปีมันไม่ไปไหนเลยอะถูกไหมคะโอเคแล้วอันนี้ปี Alibaba ก็ย่อลงมาค่อนข้างเยอะนะคะเลยถ้าเราขยันหน่อยเราเล่นเป็นรอบเราก็จะได้กำไรที่สะสมมากขึ้นนะคะแล้ววิธีก็ง่ายมากเลยก็คือเลือดที่เป็นแลกหนึ่งบวก โอ บี วี เราไม่ต้องการได้ทุกรอบเราก็ไม่ต้องการที่จุดสูงสุดซื้อที่จุดต่ำสุดขายที่จุดสูงสุดเราได้ส่วนใหญ่เราสะสมไว้ส่วนใหญ่เราได้เราก็จะได้เยอะรวมกันเนาะโอเคแล้วสำหรับ ที่ของตรงนี้หุ้นแต่ละตัวอย่างอ่า NVIDIA หรือว่าเป็นหุ้นหลายๆตัวที่เขาอาจจะมีถือได้ที่นานกว่านี้อาจจะไม่ต้องเร่งหรอกสามารถที่ถือนานกว่าสำหรับของหุ้นแต่ละตัวไม่เหมือนกันเรารู้เขารู้เราถ้าเราเล่น Alibaba เรารู้ว่าเราต้องเล่นยังไงถ้าเราเล่น ซี เอส ซี โอ เรารู้ว่าเราต้องเล่นยังไงถ้าเราเล่นหุ้น อาร์ม Lily เราต้องเล่นยังไงรู้เขารู้เราเราถึงจะได้นะเลยนี่ก็คือเป็นความหมายสำหรับของ Stock Insight เราจะเจาะลึกสำหรับของหุ้นแต่ละตัวไปนะคะถ้าเราอยากจะให้ชมพู่เจาะลึกหุ้นของตัวไหนเข้าไปสำหรับของคลาสที่เจ็ดนะคะก็สามารถที่จะพิมพ์ชื่อหุ้นเข้ามาได้เลยนะคะแล้วสำหรับของวันนี้นะคะหวังว่าหุ้น Alibaba เป็น มีมูลค่าไหมกับหุ้น Alibaba เราสามารถลงมือทำได้ยังไง action ได้ยังไงโดยที่เร่งรอบโดยวิธีอะไร สามารถที่จะช่วยนักลงทุนทุกท่านนะคะสำหรับของวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนขอให้ทุกท่านนะคะ ได้วิธีเรียนอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย